อะฮัมอะฮัมสวัสดีค่ะ วันนี้เหรอ วันนี้จะมาหาลูกกันนะ คือไม่ใช่ลูกจริงหรอกแค่คือเอามาออกในช่องเฉยๆ คือรับบทเป็นลูกเป็นแสดงละคร เฉยๆแล้วสิทธิพิเศษก็คือสามารถเอาตัวละครเราไปลงในช่องได้นะคะ แต่บางคนก็เอาลงไปแล้ว เป็นคนดีมากๆรับสมัคร 3 คนนะคะ ผู้ชายหนึ่งเอ้ยผู้หญิงหนึ่งผู้ชายสอง ทีมนี้ไม่ใส่ intro เพราะว่าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ คุณเกตกติกาก็คือคุณต้องไปแต่งตัวให้เหมือนม้าของเรา นะคะ อาจจะต่างได้นิดหน่อย